สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งวิธีการเปิดหนองนะครับ ปากละสามร้อยบาทนะครับ ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิธีการเขาเจ้าจะเฮ็ดแบบใดนะครับ ผมเขาเจ้าจะได้ปลาหลายบอนะครับ ผม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปไปเบิ่งไปแย่งน้ำกัน ว่ามีปลาตัวใหญ่บ่นะครับออกมามันว่ามันจะมีปลาตัวใหญ่นะครับ ผมเป็นพวกปลาจระเม็ดนะครับ ผมกับปลากระโห้ตัวใหญ่ตัวละเจ็ดแปดโลเลยนะครับ ผมตัวละสิบกว่าโลก็มี ปากละสามร้อยบาทเขาเพิ่นว่า มีแต่ตัวใหญ่เพิ่นว่า เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลย เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการ ทอดแหนะครับ ผม นี่ก็จะเป็นการลงแหกันนะครับ ผมอยู่หนองตำบลคำเจริญ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมครับ
แล้วมีช่างแป้นะครับประทุมราชวงศ์สนุกกันด้วยนะครับ
โอ้ย มันมีปลามาหลายครับตัวนี้
กีฬาตกปลานะครับตกแหตึกแหบ้านนอกเกิดเนาะ
นี่ครับพี่น้องแหละ
ปีเตอร์พนาก็มาแล้วขอบคุณมากเลยนะครับมา
สามร้อยครับปากละสามร้อย น้องนี่ครับ
ที่ประการพูดผลเป็นยังไงเนาะ
คนมาหลายครับเต็มหนองเลยครับ
เก่งสำโรงโอ้มาจากสำโรงนี่เนาะเนาะนามสกุลเป็นสำโรงนี่เนาะ
นี่ครับ นี่เพื่อนนี่เพื่อนก็ได้ปลามา ผมมาพระท่านเขาเจ้าเปิดหนอง
ใครอยากได้เบอร์โทรติดต่อผมได้
นี่เพื่อนก็ได้อยู่
คุณนรงค์หัวตะพานก็มานะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ห้อยวัง สิบโลหรือว่านี่ โลกลัวสองโลแล้วคือ
แล้วก็คุณบัวประพงเหล่าเสือก็มา
นี่ครับ พวกเพื่อนลงก็จะอยู่นี่ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ รวมจอมยุทธรวมจอมยุทธนะ จอมยุทธแต่ละคนไม่ธรรมดาครับมาจาก
โอ้ยได้ปลานิ่นบ่บัดนี้
โอ้ย
ปทุมราชพนาสำโรงหัวตะพานครับสร้างแต่ปทุมราชปีเตอร์พนาเก่งสำ
ได้ปลานิลหน่อย
เก่งสำโรงจากสำโรงนรงหัวตะพานวรพงษ์
เล็กตัวล่ะ
เราเสือโอ้ย
เล็กตัวล่ะ
คุณอาร์ตศรีเมืองใหม่พูดนะ ไม่ธรรมดาเลย
โอ้ ยยุ่นมาหน่อยลงน้ำ
พูดครับคุณสันพิบูลก็มานะครับ คุณหยัดสะพูก็มา แต่ละคนมันธรรมดาตัวนี้จับมาซุกมวยกันจะเป็นอย่างละเฮา
ครับ อยู่ฟังน้ำคุณก็มีครับ
คุณพงษ์พันธ์บัวงามและคุณยุทธนะและคุณยุทธนะครับพงษ์พันธ์บัวงามคุณพงศธรพนานนท์
ตัวนี้น่าจะเป็นน้องที่มีปลาหน่อยนะครับมี
ผู้ที่นี่
ปลาใหญ่บ่เห็น
บ้านนาไห่
ยังบอลมีไผ่ใดปลาใหญ่เลยครับ
ด้านทิศตะวันตกของโครงการพืชผลนะครับ คุณต้อมศรีสะเกษโอ้ หนุ่มต้อมรูปหล่อนะครับจาก
โอ้ ย ว่าอยู่มาหน่อยจกน้ำ
หัวคำหัวคำคือจะเป็นบันไดสูงเนาะ
หัวละสามร้อยนะครับพี่น้อง
หัวคำตามมาด้วย เสี่ยงเอ๋อข้องหนึ่งจากอำเภอพิบูลมังสาหารครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งฟังทุกคนครับ
นี่คือใจรักจริงๆนะครับ ใจไม่รักไม่มานะครับ แล้วก็ ผู้ช่วยมีเสาธงน้อยผู้ซอยมีเสาธงน้อยครับ บุรตั้งเดี่ยวเขามองเสื้อเป็ดทางโค้งเนาะ จากคุณข้าวปุ้นก็มีนะครับไม่ประสงค์ออกนาม
โอ้
มาจะคนนี่
มันก็ได้หลายแล้วครับ
ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ยหลายคนนี่นี่เออ เสียเอื้อมของเจียมก็มาตัวนี้โอ้
ได้แล้วบ่เจ๊ก
ขอบคุณหลายๆครับ คุณสมพงษ์อำนาจเจริญผู้ตัวนี้โน่โน่โอ้มาไก่ดูมาเนี่ย
ได้แล้วบ่ ฮะ
เป็นวงการที่น่ารักมากครับ
เขาอยู่
ร่วมกลุ่มกันเฮ็ดเฟซบุ๊กเด้อลงเฟซบุ๊กลงไลน์โอ้ยหากันยามมีบุญมีงานกันเล่ากันมากครับบ่แม่นว่าตึกแหอย่างเดียวเด้
จักหน่อย
เอาลูกเขยลูกชายเอาบวชลูกบวชหลานกันเล่ากันมานํกันมาหากันอยู่เป็นวงการใหญ่ครับ
มีคนได้ปลาใหญ่แล้วบ่
เบิ้งรถกับโอ้ครับ
ฮะ อยู่กลางนี่บ่
เปรียมก็มาแล้วครับพ่อเปรียม พ่อเปรียมในวงเล็บอย่างนี้
อยู่ตรงขอบหรืออยู่กลาง อยู่ตรงขอบหรืออยู่กลาง
แหวงถือว่า ไม่เข้าใจ
ปลาใหญ่บ่
อามปิ้งไก่ก็มาครับอามปิ้งไก่พ่อเปรียมนะครับ
จักโลกะบ่ ฮะ
ประนอมแห
ห้าโล
เอ็นแหเอ็นเห็นแอร์
โอ้
คุณประนอมบอกว่าเพิ่น กระซิบว่า
เดี๋ยวจะขยับไปเบิ่งครับ
มีแหเอ็นจำหน่ายราคาถูกและเป็นกันเอง ประนอมแหเอ็น คุณนัทนนสำราญนะครับก็มา
เอาแพร่ไปบ้างเลย
เส้นใหญ่จากโน่นสำราญแล้วก็เส้นใหญ่จากเสื้อเป็ดครับสร้างใจครับสร้างใจ
บ่ค่อยใหญ่ก็ได้
นี่คือผู้ที่ ร่วม
<laughs> ปลาใหญ่
รับสามัคคีตึกแขหาปลามือนี้ครับ
หลายแล้วเว้ย โอ้ย บ่ได้กินซ้ำ
มาด้วยความรัก
นายคนนี้
มาด้วยใจรักนะครับกีฬาตกปลาเป็นกีฬาที่
โอ้เดี๋ยวปลาคอใหญ่
ใจรักครับ
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องนี่โอ้ยปลาคอใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยซ้ำแขนพุ่น
ใจครับใจรักครับโอ้โล่งรถค้นกันนี้
เดี๋ยวพอโลแล้วบ่
ไอ้หนุ่มเสื้อเขียวครับอยู่ริมทางนี้
บ่
มาเป็นทีมเลยครับสามคนนะครับสามคนสามแรงคนหนึ่งเตะก้นนะครับคนหนึ่งหวาน
เดินปากเลย
โต๊ะลงไปทั้งแหทั้งคนนะรู้ไม่ใช่ละกันนั่นคืนก็บกให้พี่น้องเบิ้งในไปยัง กำนันตำบลคุลุอ่าอำเภอตะการพืชผลวันนี้ให้เกียรติเดินทางมานะครับใส่เสือลายครับ
ฟังหนึ่งอยู่ฟังพุ่นครับ
คนจ้อยๆนี่หน่อยครับ
น้องจักไหลมันสองไหลได้อยู่สามไหลอยู่
กำนันมาแหมันนั่นบอกครับ
สี่บ่นี่
อนุญาตพิเศษเออ
ยังบ่ว่า น้ำพุ่นบ่มีหยังมาจะเพียนตลอดสองนิ้ว
กำนันว่าวานแหบ่เป็นผู้ใดวานแหเก่งนี่บ่เป็นคนธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้เป็นผัวอย่าปาเด้อ
โอ้ย
เอาไว้เป็นผัว ปา บ่ได้เพราะว่าหากินเก่งนะเขาเอิ้นคนหากินเก่งวานแหเก่งนี่เนาะ หาปูหาปลาเป็น วันนี้กำนันผู้ทรงนาคีรักนะครับ ในวงเล็บกำนันอ้า โอ้ยกำนันขวัญใจพี่น้องประชาชนครับเดินทางมาให้กำลังใจเนาะ
หมกป้อม
มาให้กำลังใจพี่น้องลงแห
หมกป้อมก็ง้อยอยู่หมกป้อม หมกป้อมก็ง้อยอยู่
เขาเอิ้นหยังก่อนลงแขกแห
บ่
จะเป็นขัดครับ
แต่ว่าแต่ว่าอยู่หม่องแจนั่นมีหลายอยู่เด้
คนฝีมือ รวมยอดจอมยุทธจาก
นี่เขาเจ้าได้ไปเล่นหนีแจนั่นน่ะเสียดำน่ะ
อำเภอต่างๆต่างจังหวัดก็มาศรีสะเกษก็มา
ฮะ
เขาเอิ้นแต่กำนันอากกำนันอากรู้จักกันดีครับ กำนันตำบลคำเจริญจะมาครับไประบอเสือสีชมพู ตัวจอยๆพี่น้องอสมมาระบบมากินข้าวเด้อพี่น้องอสม
ฮะ ใส่เพิ่นบ่
พี่น้องตกแหบ่เอื้อนดอกไอ้มันอยู่ทั้งลุ่มมาละมันกำลังมวนกำลังมัน
ปลาใหญ่บ่ นั่นว่าปลาใหญ่อยู่อันปลาปลาบาท โอ้ โอ้ยบ้านวังเดียวบ่นี่โอ้ย คุ้มมาละเซนตัวนี้ อู้จะบ่สบาย อู้ นั่งพดแต่เหิงบ่เบิดจักเทื่อ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งอีกครับ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังทุกคนครับ เดี๋ยวพายางเบิ่งฟังคนครับ
แก้วตาด้วยตัวเอง ถึงเมื่อ โอ้ นวลละอ ลืมแล้วบ่เมื่อครั้งผ่านมา
เฮ้ย
หากน้องเจ้า บ่ลืมลา นัดปีนาเมื่อไปฟ้าฟังหัว หัวใจอ้ายยังหมุนมัวคิดถึงที่บัวที่ความบ้าน อยากจะไปหา น้องแก้วตาด้วยตัว เอง คิดถึงเมื่อคืนวันเพ็ญ ใจหอนยิงคิดถึงจริงแท้ โอ้ นวลละอ ลืมแล้วบ่เมื่อครั้งผ่านมา
ครับก็มาฟังนี่นะครับ สายแล้วก็ลังเอาขึ้นอยู่ จะได้บ่ครับโอ้ยน้อง ตัวบักแงงทุนน่ะโอ้ย โอ้ย คุณน่ะโอ้ย โอ้ โอ้ เผาเผา โอ้ย ไม่ได้มากนี่ตัว โอ้ย
ใจเย็นเย็นนะเป็นคนรู้จักการรอคอยเนาะ รู้จักการรอคอย รอคอยในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะ ถ้าตกปลาก็รอคอยปลาในก็เนาะรอคอยผลประโยชน์ที่จะได้
จะได้รับ
นี่แหละครับ
นี่แหละครับ ถ่ายทอดสดด้วยโดยช่างน้อยครับผ่านช่องหกช่องแม็ก ที่โทษจะมาลากทายอยู่นี่บ่
เออไทยไหม
คลิปให้เด้อ
ครับครับ
ยังมีสระที่จะเปิดให้กับพี่น้องอยู่อยู่นะครับ พลาดสระนี้ยังมีสระใหม่นะครับสระใหญ่กว่าเดิม อยู่ใกล้ๆอบตนี่ละ อยู่ใกล้ๆอบตนี่ละ อยู่ไม่นานจะมีข่าวดีนะครับให้พี่น้อง
โอ้ยเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้
นี้สำคัญวันนี้
ย
เป็นน้ำจิ้มครับเป็นน้ำจิ้ม
โอ้ ย โอ้พี่น้องเพิ่นน่ะ โอ้ยปลาจีนตัวบักไงพุ่นน่ะโอ้ยปลากระโหบ่ครับนี่ ว่าปลาจีน
ปากันคนไปพิจารณาเม็ด
โอ้ย
จระเม็ดจระเม็ด
แขวคือจังคนๆคือจังคนนั่นบ่
ดึงขึ้นมาเลย
โอ้ย นี่ครับคุณได้ปู้ มาสาบ่เห็นเอาขึ้นเลยครับ แขววานคนแล้วผมว่าตะกี้ จาระเม็ดบ่ครับนี่ อู้
กัดคนตัวกัด
นะครับพี่น้อง
โอ้ฝั่งทิศใต้โชคดีแล
โอ้โหคุ้ณครับคุณนะ
ว แหเดียวโตบักใหญ่สามโตเพิ่นว่าสายรายงานมาว่าอย่างนั้น
เบิ้งฝ่ามือผมนะครับคุณนะ บ่ได้เครื่องนะครับ คุณนะ อืม
ฝั่งทิศใต้นะครับแหเดียวนะครับมันมันบ่ท่านวิ่งมาสั่นเพิ่นว่า ปลาใหญ่บ่ท่านวิ่งน้ำมันเลิก
โอ้นี่ครับบ่ได้ตัวใหญ่มากครับ
เราต้องใช้